กินเลยแม่อยู่นี่แม่อยู่นี่ ต้องเอามือมาให้เพิ่นเห็นได้เดี๋ยวนี้นั้น อืม เยอะแต่เช้า <coughs> เมื่อคืนนี้เพิ่นกินน้อย <coughs> เพิ่นแมวเมียกลางคืนไอ้ไม่ได้ลุกมาเอาให้เพิ่นกินได้ คือเทมกำลังคิดว่าแล้วเฮ้อเพิ่นขี้เสื้อกระบะทรายนะเอ็นนั่นเลยเพิ่นจังได้ขี้เฮาเฮามีหูจักว่าไก่แก่ละขี้ตอนเลยน่ะนะ เพิ่นไม่ได้อยู่ในกระบะทรายเหิงหลายๆเพิ่นเฮาไปอยู่แป๊บเดียวเพิ่นก็อ้อ นี่นี่ก็จอบน้องอยู่นี่ ให้น้องกินข้าวก่อน ไม่เอาปาน อืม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 ของหนูปานไม่ยุ่งน้องนะ สนั่นงับแก็บเนี่ยนะ ปานห้าม น้องตัวเล็กนิดเดียว ฟันเดียวของปั่นก็ฆ่าชีวิตน้องได้แล้วน่ะ ห้ามนะ รักน้องนะ ไม่เอา ปั่นงิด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 ข้างๆนี่ไอ้รีบกินรีบเสร็จเร็ว <coughs>